ขวามือมีอาการอยู่ไม่รู้ปลาอะไร ผมตีไปแล้วเมื่อกี้นะขวามือนิดเดียวถัดไปนี่ ไม่รู้ปลาอะไรนะ นั่นนะ ชนชน โดนครับโดน โดนครับ ชนมีด้วยมีอาการ ใส่ดีด้วยครับตึงเลยนะ เต็มปากแล้ว เห็นมีอาการที่แรกผมตีไปแล้วครับไม่กัดครับพอตีถัดจากถัดมาจากด้านนี้หน่อย มีอาการแล้ว เลยตีย้ำไปที่เดิม ได้ดีด้วยครับ เต็มปากเลย ดิ้นดิ้น ไซส์สี่ขีดได้ป่ะ สวยเลยตอนนี้ เดี๋ยวที่กัดกบไฟครับผมเข้าไปเต็มปากเลย อืมสวยงามครับอ้วนมากเลยตัว สี่ขีดได้แล้วตอนนี้ แต้มแรกมาแล้วของของเช้านี้ครับผม วันนี้มันวันหาปลาแห่งชาติครับไม่ค่อยมีที่จะตก มีแต่คนลงตะข่ายแล้วนะไปตรงนี้ก็มี <laughs> มันได้ตรงนี้ครับ ผมตีตรงนั้นนะครับที่มันที่ตรงที่มันกัดนะ ตีไปแล้วไม่กัดมันขยับมาหน่อยครับ ได้นี่หน่อย พอตีไปตรงที่เดิมที่ผมตีก่อนหน้านี้ตรงนั้นนะครับ มีอาการแล้วก็ตีย้ำไปผมตีซ้ำไปกัดเลยครับ อืม ใส่ดีด้วยครับสี่ขีดได้เลยตอนนี้ ไปครับติดตามชมมาต่อครับ เราก็ได้มีช่องตีบ้างหลัง ทำอะไรดี โดนครับ ตามมากัดนี่แล้ว กัดดีเปล่าเลย เต็มปากครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ กับหมายคลอง ปลาไซส์สวยๆนะครับ หลังน้ำลดเนี่ยครับ ตัวนี้ก็สามขีดได้ครับ เดี๋ยวได้กัดกบไฟเอาเข้าไปเต็มปากแล้ว ปลาไซส์สวยๆแล้วครับ หลังน้ำลดนะครับแต่น้ำยังขุ่นอยู่ กัดดีเลยครับ ไปครับติดตามชมมานานต่อครับ เช้าเช้า วันนี้แปดโมงนะแต่ว่าฝนมันจะตก อากาศครึ้มๆ เผื่อมี สักตัวสองตัวครับ ไม่มีมั้ง <laughs> ตรงนี้บ้างครับ นั้นไม่กัด อากาศครึ้มๆฝนจะตก เมื่อคืนฝนตกครับ กัดแล้ว อยู่ปะ อยู่ครับ โดนครับ มาแล้วครับ แต้มแรกเช้านี้ ไซส์ดีได้ครับ เต็มปากเลย สามขีดได้ครับ ขาวลูกปลาออกมา ไซส์ประมาณสามขีด ประมาณสามขีดได้ครับ แต้มแรกเช้านี้ครับผม หมายคลองครับ หมายคลองประจำผม เดี๋ยวที่กัดกบไฟครับผม เต็มปากเลยครับ ไปครับติดตามชมมันนาต่อครับผม น่ากัดเลยตรงนี้ น่ากัดมากเลยครับ ปลาอะไร หรือกบ ไม่น่าเชื่อว่าไม่กัดน่ากัดมากนะ แนวข้างตะลิ่ง น่าอยู่ทักตัวนะ ไม่กัด กัดแล้ว โดนครับ ผมว่าน่ากัด กัดจริงๆด้วย เต็มปากแล้วครับ มาแล้วแต้มที่สอง ของเช้านี้ครับอีกวันนึงครับ ผมว่าน่ากัดแต่ตีย้ำไปหลายไม้เหมือนกัน ก็จะกัดแล้ว ใช้สัก ขีดนะครับขีดกว่าๆเกือบสองไหมครับ เดี๋ยวที่กัดกบไฟครับเอาไปเต็มปากแล้ว หมาย น่าโดนมากเองครับตรงตรงแนวเนี่ย มันตีไปหลายไม้เหมือนกันกว่าจะกัด มันกัดตรงนี้ ตรงปักตบอยู่ตรงนี้ ไปครับติดตามชมมันนาต่อ ปลาไวๆปลาอะไรไม่รู้ น้ำไวๆ อะไรปลานิ่น ช่อนยิงว่า ดูนะครับ หลุดเปล่าเนี่ย ยังอยู่ครับ ช่อนยิงด้วยว่าน้ำไหวๆ ติดดีว่าไม่รู้ ใส่ดีแล้วครับ ติดยังไงเนี่ยอ๋อติดมุมปากครับ ใส่ดีด้วย หลุดครับติดมุมปากนิดเดียวอีก ดียังทัน <laughs> เกือบไม่ได้ตัวเนี่ย ใส่ดีด้วยครับ เห็นน้ำไหวๆอ่ะมาถึงจอดรถอ่ะ จอดรถมาเห็นน้ำไหวๆแล้ว โอ้ใส่ดีว่าสี่ขีดได้ครับ เกือบอด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เกือบอดไปครับ อืม สามสี่ขีดได้สามขีดกว่าๆเกือบสี่ครับ สวยเลยครับ ติดมุมปากครับ อืมวิ่งดี เห็นน้ำไวๆตีมันสักกี่ไม้ตีห้าไม้ได้มั้งครับตีย้ำย้ำไปครับ กัดจนได้ครับ สักสี่ขีดได้ครับตอนนี้ ใช้ดีๆเลยปลาหลังน้ำน้ำลดเนี่ยครับ ก็น้ำ น้ำเยอะมานานเป็นเดือนแล้วมาน้ำลดนี่กัดดีเลยครับ แล้วไซส์ดีๆด้วยปลานะครับ แต้มที่ไหนแต้มที่สามของเช้านี้นะครับของเช้านี้ครับผม ตอนนี้ก็สิบโมงแล้ว เดี๋ยวที่กัดก็เหมือนเดิมครับกบไฟครับ กบไฟหมานเลยครับตอนนี้ครับ ตัวออกสีม่วงๆครับ กบไฟ จากค่ายโคราชาครับผม สวยเลยครับตัวนี้ ไปครับติดตามชมผลงานต่อครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม สรุปได้ไปสามแต้มครับ วันนี้ครับผม หมายคลองครับ น้ำกำลัง ลดอยู่ครับแต่ยังขุ่นอยู่ครับ ถือว่ากัดดีใช้ดีๆเลยครับปลา สองสามขีดครับได้อยู่ สี่ขีด ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้ผมหน้าศักดิ์ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ